กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบเจออีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน EP ที่299นะครับเลขสวยด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับวันนี้นะครับพี่ใครพลาดก็ถือว่าพลาดเลยนะพี่วันนี้นะแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่นะวันนี้นะครับนะถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับวัตถุมงคลใน EP นี้นะครับนี่เลยนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ0959588513นะครับ ID Line นะครับ KEN 242535หรือสแกนที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ LINE ผมชื่อเคนนะครับใครไม่มี LINE ก็โทรเบอร์ได้นะพี่นะโทรหาผมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับพี่นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับ พลาดแล้วพลาดเลยเด้อวันนี้นะครับบอกเลยว่าพระ ได้เหมาบ้านมาใหม่นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะผมบอกเลยเก่าๆงั้นนะพี่เก่าๆใหม่ๆรวมกันหมดอะพี่ นะครับอันนี้รายการที่1นะครับเป็นไอ เขาเรียกอะไรนะปี15พี่ เขาเรียกว่าชินราชเสมานะนี่พุทธสมาคมปี15นะครับนี่พิษณุโลกนะครับ นี่นะครับเป็นปี15นะพี่นะพิธีจักรพรรดินะครับพี่นะครับ ปี15พี่ก็รู้อยู่ว่ากีจิอ่ะชื่อดังเยอะนะพี่นะในสมัยนั้นนะพี่นะปี15นะครับผมได้มา2องค์นะครับอันนี้รายการที่1นะครับพี่นะครับมาต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นพุทธ เขาเรียกว่าปี15พิธีจักรพรรดินะครับพุทธสมาคมนะครับพิษณุโลกจัดสร้างนะครับที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับพี่นะคือหรือวัดหลวงพ่อพระชินราชนะครับนี่นะครับ รายการที่2นะครับเนี่ยรายการที่2นะครับ มาต่อมานะครับรายการที่3นะครับเป็นพระสังฆจายนะครับเป็นพิมพ์จีวรลายนะพี่นะ จีวรลายนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินนะจีวรลายนะครับ นี่ได้บ้านมาใหม่ๆเลยนะพี่นะ นี่รายการที่3นะครับมาต่อไปครับรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับเป็นปิดตานะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะครับเขาเรียกปิดตาอะไรวะเนี่ยพิมพ์เล็กอะเขาเรียกลืมไปแล้วพี่นะแต่ผมรู้เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะอันนี้รายการที่4นะครับพี่นะเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับอ้าว เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่สภาพสึกนะครับ นี่หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับวัดละหารไร่ระยองนะพี่นะ มาพร้อมเหลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับพี่นะรายการนี้รายการที่5นะครับมาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่6นะครับ รายการที่6เป็นพระลีลานะครับเนื้อทองเหลืองผสมนะครับพี่นะเป็นของหลวงพ่อโบ้ยนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับเดี๋ยวดูเนื้อดีกว่านะพี่นะ นี่ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อโอ้โห หล่อเก่าๆโบราณนะครับพี่นะ ครับ อันนี้รายการที่6นะครับพี่นะ มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่7นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ นี่เขาเรียกว่าปี18นะครับปี18นะครับ ปีลึกนะครับพี่นะเป็นพระเขาเรียกว่าเนื้ออะไรไม่รู้พี่นะ ครับเป็นเหมือนเบิร์ดพวกเนื้อว่านเนื้ออะไรสักอย่างนะครับอันนี้รายการที่7นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมปี18นะครับครึ่งองค์นะครับ นั่งสมาธิครึ่งองค์นะ ปี18นะครับนี่พศ18นะครับรายการนี้รายการที่7นะครับหายากเด้อพี่นะ มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับนี่น่าจะเป็นแบบอันนี้ปีอะไรนะปี17มั้งพี่เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน เนี่ยน่าจะเป็นปี17นะพี่นะ เป็นพวกกองพันนะพี่นะน่าจะเป็นกองพันลำปาง นะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับน่าจะเป็นกองพันลำปางนะกองพัน1นะพี่นะปี17นะพี่นะ ครับอันนี้เป็นแต่มันเป็นเนื้อว่านนะครับรายการที่8นะครับมาต่อไปครับรายการที่9นะครับเหมือนกันนะครับรายการนี้นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมปี18นะครับพี่นะนี่ เขียนว่า18ชัดเจนเลยนะครับพี่นะ ครับก็บ้านๆนะพี่นะพระสภาพบ้านๆเนาะพี่เนาะ นะครับนี่ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่10นะครับ อันนี้มันมีซองเดิมนะพี่แต่ผมแกะซองออกหมดแล้วนะครับพี่นะมีทั้งหมด3ตัวนะพี่นะหมูนะพี่เป็นหมูนะครับ วัดบางนานะครับก็คือหลวงปี56นะครับหลวงพ่อรวยนะครับนั่งปลุกเสกนะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อรวยปลุกเสก นะครับนี่หลวงพ่อรวยปลุกเสกเป็นเนื้อน่าจะเป็นนวะนะพี่นะจะเป็นนวะนะครับแล้วมีตอกดอกจันตรงนี้นะมีดอกไม้ตรงนี้นะครับมีตอกโคดดอกไม้ตรงนี้นะครับ เป็นนวะนะครับเป็นหมูนะครับหลวงพ่อเสงนะครับวัดบางนานะครับนี่ตอกดอกจันนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยหลวงพ่อรวยนะครับปลุกเสกนั่งปลุกเสกนะครับ มีเลขนะครับพี่นะ บอกเลยในกลุ่มแพงนะพี่นะ ครับคนที่เขาเล่นในพื้นที่แพงนะพี่นะ ผมเอาแค่200 บาทบอกแล้ววันนี้เป็น EP ที่299นะครับพิเศษนะพี่นะ จัดพิเศษกันมาเลยนะพี่นะครับ นี่ผมได้มาอย่างไงผมก็ไปอย่างนั้นเลยนะพี่นะอันนี้ผมแกะซองออกนะมันมีซองเดิมไปไหนไม่รู้ผมทิ้งไปแล้วแต่มันมัวแล้วนะครับปี56นะครับเป็นนวะนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่11นะครับ เป็นหมูเหมือนกันนะครับพี่นะมีทั้งหมด3ตัวนะพี่นะ นี่นะครับวัดบางนานะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อรวยนั่งปลุกเสกนะ เป็นเจ้าพิธีนะหลวงพ่อรวยนะเป็นเจ้าพิธี นะครับนี่นะครับหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ มาต่อไปครับรายการที่12นะครับเหมือนกันนะพี่นะเป็นหมูเหมือนกันนะครับพี่หมูเขี้ยวตันนะพี่นะ ครับนี่เป็นเครื่องรางนะครับของวัดบางนานะครับหลวงพ่อเสงนะครับ นี่นะครับพื้นที่ก็เล่นกันแพงนะพี่นะนี่มีดอกจันชัดเจนนะครับรายการนี้รายการที่12นะครับมาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่13นะครับได้มา4ตัวเลยนะพี่นะ นี่รายการที่13เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวนะพี่นะนี่นะครับอันนี้เป็นพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ หลวงพ่อเสงนะครับหลวงพ่อเสงพญาครุฑนะครับนี่นะครับ นี่พญาครุฑนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะพี่นะ นะครับป้องกันทูตผีปีศาจนะพี่นะแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยนะครับพี่นะนะครับ นวะนะครับหาที่ไหนได้200 บาทไม่มีแล้วนะครับพี่นะมีที่ผมที่เดียวนะครับพี่นะที่อื่นบอกเลยพี่ไปซื้อแพงไม่ได้ราคานี้หรอกพี่บอกให้นะครับเนื้อดำปิ๊บเลยนะครับพี่นะน่าจะเป็นนวะนะพี่นะนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่14นะครับ14ก็เช่นกันนะครับเป็นพญาครุฑเหมือนกันนะครับพี่นะ14นะเป็นพญาครุฑนะครับพี่นะ เป็นพญาครุฑตอกโค้ดเหมือนกันนะครับพี่นะเป็นหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ ปีเดียวกันนะครับปี56นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับนี่นะครับ เรื่องพญาครุฑนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะพี่นะหลวงพ่อเสงเนี่ยนะวัดบางนาเนี่ย นี่รายการที่15นะพี่นะเหมือนกัน นี่นะครับได้มาเป็นชุดเลยนะครับพี่นะเจ้าของบ้านนี้เขาเก็บไว้หลายองค์นะพี่นะ นี่ปี56นะครับต่อโค้ดดอกจันนะครับแท้แน่นอนนะครับ 100% นะครับพี่นะ นะครับพระบ้านๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะพระผมไม่มีการส่งเช็คไม่มีการสืบราคาไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะว่าผมขายราคาเดียว200 บาทเท่านั้นพี่นะนะครับนะครับ นะครับจะได้จับต้องกันได้เนาะพี่เนาะถ้าขายแพงใครจะซื้อเนาะพี่มาต่อไปครับรายการที่16นะครับ16นะครับก็เป็นหลวงพ่อเสงเหมือนกันนะครับเป็นพญาครุฑเหมือนกันนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะพญาครุฑนะครับได้มาแค่นี้จริงๆนะพี่นะ นะครับได้มาแค่นี้จริงๆนะครับพี่นะนะครับรายการที่16นะเลือกเอาเด้อพี่นะนะครับนี่นะครับพญาครุฑมี4ตัวนะพี่นะมาต่อไปครับรายการที่17บ้างนะพี่นะนี่นะครับเป็นเหรียญพระครูนะครับก็คือหลวงพ่อปานนะพี่นะหลวงพ่อปานคลองด่านนะครับเป็นเหรียญสภาพใช้นะครับศึกนะครับชาวบ้านใช้นะพี่นะ นี่นะครับนี่สภาพศึกนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่นะ นะครับรายการนี้รายการที่17นะครับมาต่อไปครับรายการที่18นะครับ เป็นเหรียญนะครับเก่าๆนะพี่นะไม่รู้ว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเก่าดีนะครับพี่นะเลี่ยมมาแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะผมอ่านไม่ถนัดเลยเพราะว่ามันกรอบมันมืดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับนั่งเต็มองค์เลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่19นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับแต่ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะพิมพ์มันมีหลายพิมพ์นะพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะแล้วมีพิมพ์อะไรอีกก็ไม่รู้พี่นะ นะครับนี่นะครับชาวบ้านเลยนะครับพี่นะได้มานี่สนิม ดิมเขียวขึ้นนะ แกะออกเลยแกะออกได้ไหมเนี่ย โอ้โหพี่แกะเองเด้อนะครับ นะครับไอ้สนิมเขียวขึ้นนะพี่ <laughs> รายการที่19นะครับสไตล์บ้านๆอย่างเรานะครับพี่นะ นะครับมาต่อไปครับรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับนี่ได้3เม็ดเลย นะครับเป็นข้าวตอกพระร่วงสุโขทัยนะครับนี่ข้าวตอกพระร่วงนะครับได้3เม็ดเลยนะครับ นี่ข้าวตอกพระร่วงนะสุโขทัยนะครับนี่เป็นหินก้อนเหลี่ยมๆนะครับเขาเรียกว่าข้าวตอกพระร่วงนะครับนี่ผมให้3อันเลยนะครับรายการนี้รายการที่20นะครับมาต่อไปครับรายการที่21นะครับนี่ครับเขาเรียกว่าเสื้อเกาะ นะครับเขาเรียกว่าแบบสายแบบหลวงพ่อนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงพ่อนกนะพี่นะหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะครับนี่ชัยภูมินะครับเสื้อเกาะเมืองชัยภูมินะครับรุ่นสร้างหอระฆังนะครับอันนี้นะครับเป็นรุ่นสร้างหอระฆังนะครับหลวงพ่อนกนะครับวัดเขาบางเหยนะครับนี่นะครับสายเหนียวนะครับแห่งชัยภูมินะครับรายการนี้รายการที่21นะครับมาต่อไปครับรายการที่22นะครับก็เป็นหลวงพ่อนกเหมือนกันนะครับพี่นะได้มา2เหรียญนะพี่นะนะครับเป็นหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะครับนี่ครับชัยภูมินะครับได้มา2เหรียญเหมือนกันนะครับพี่นะนะครับนี่นะครับรายการนี้รายการที่22นะครับมาใครไปใครได้เด้อมาต่อไปครับรายการที่23นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญจิโกเล็กนะครับปี06เนื้ออัลปาก้านะครับปี06นะปี06นะพี่นะนะครับนี่วัดดอนยายหอมนะครับนครปฐมนะครับนี่ก็สายเหนียวเมืองนครปฐมนะครับเกจิชื่อดังนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับมาต่อไปครับรายการที่24นะครับไปทางใต้บ้างนี้นะพี่ภูเก็ตนะพี่นะอันนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อแช่มนะครับปีพ.ศ. 2497นะครับเป็นเหรียญเลขไทยนะพี่นะได้มา2เหรียญนะมีเลขไทยกับเลขอาราบิกนะพี่นะนี่นะครับแต่ผมนี่นะเป็นพระใช้นะพี่นะ ใครได้ไปก็โชคดีด้วยนะครับพี่นะนะครับมาต่อไปครับรายการที่25นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับแต่อันนี้เป็นเลขอาราบิกนะครับ2486นะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นเหรียญ2486นะครับเลขอาราบิกนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับภูเก็ตนะพี่นะนี่ดูเหรียญกระแสเหรียญนะครับเดิมๆนะพี่นะ นะครับเดิมๆนะครับพี่เดิมๆมาต่อไปครับรายการที่26นะครับ26นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับไอ เขาเรียกอะไรเหรียญอัดเหรียญเฟืองอะไรสักอย่างนะพี่นะ นี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะพี่นะ เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่27นะครับ27นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นพระร่วงนะครับหลังร่องนะครับหลังร่องนะรายการที่27นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะดูคราบไข่นะครับ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่โอ้โห ชอบมัวพี่แป๊บนึง นี่ดู คราบไข่นะพี่นะ นะครับรายการนี้รายการที่27นะครับพี่นะ นะครับ27นะครับพี่นะ27นะครับเป็นพระกุนะครับพี่นะ27มาต่อไปครับรายการที่28นะครับเหมือนกันนะพี่นะ ได้มา2องค์นะครับพี่นะ อันนี้สวยนะครับแห้งดีนะครับเนื้อแห้งดีนะครับ นี่นะครับเป็นหลังร่องนะครับพี่หลังร่องนะครับ นะครับดูนะครับ นี่นะหลังร่องนะครับพี่ดูเนื้อ ปึกปักพี่ปึกปักเลยนะครับพี่นะ สไตล์บ้านๆนะครับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับที่เดียวนะครับพระบ้านๆนะครับมาเจอกันทุกวันนะครับ 6:30 นะครับไม่เกิน1 ทุ่มนะพี่นะนะครับ รายการที่28นะครับพี่นะมาต่อไปครับรายการที่29นะครับเป็นพระเขาเรียกว่าพระอะไรนะ เขาเรียกพระคล้ายๆพระลีลาแต่เป็นพระเปิดโลกอะพี่ ดูคาบกูดแน่นๆเลยนะเป็นชั้นๆเลยนะพี่นะอันนี้รายการนี้รายการที่29นะครับพี่29นะครับเดี๋ยวผมดูเนื้อให้ นี่ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ นี่ดูเนื้อโอ้โหเนื้อชินนะเป็นเนื้อชิน นะครับความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้รายการนี้รายการที่29นะครับมาต่อไปครับรายการที่30นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรศิลาพุทธมนต์นะครับหรือว่าวงเล็บด้วยดานะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดทุ่งน้อยนะครับปี2513นะครับ เห็นไหมสไตล์บ้านๆเนี่ยพระแบบนี้นะพี่นะ ครับมาต่อไปครับรายการที่31นะครับ31นะครับเป็นพระเหรียญนะครับพระครูสุข อะไรอ่ะสุน สุมอะไรทุกอย่างพี่นะครับวัดเก้าห้องนะครับนี่วัดเก้าห้องนะครับ วัดเก้าห้องด้านหลังดูยันนะครับพี่นะ โอ้โหสวยงามนะครับวัดเก้าห้องนะครับ วัดเก้าห้องรัตนารามนะครับพี่นะ นี่พระแท้นะเนี่ยพี่เหรียญเนี่ยครับดูง่ายเลยนะครับพี่นะ ครับมาต่อไปครับรายการที่32นะครับเป็นพระเชตุพนนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับเชตุพนเนื้อชินนะครับ นี่นะครับเป็นพระเชตุพนเนื้อพินเนื้อชินนะครับแหมเป็นเนื้อชินเนื้อพินไปแล้วนะครับ เรียกผิดเรียกถูกแล้วพี่นะลิ้นเริ่มรวนนะครับพี่ นะครับอันนี้เป็นพระเชตุพนเนื้อชินนะครับ ต่อไปครับรายการที่33นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับเป็นวัดลาดทา อะไรวะนะธานีวัดลาดธานี หลวงพ่อเป้าเหรอวัดลาดธานีสุโขทัยนะครับปีพ.ศ. 2505นะครับปี05นะครับพี่นะหลังเป็นธรรมจักรนะครับนี้รายการที่33นะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่34นะครับ34นะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นโบสถ์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นโบสถ์หลวงพ่อโสธรหรือเปล่าใช่ด้วยพี่หลวงพ่อโสธรนะครับเป็นโบสถ์ของหลวงพ่อโสธรนะครับด้านข้างเป็นข้างสตังค์นะพี่นะเป็นข้างสตังค์นะครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับเป็นหลังแบบนะ นี่หลังแบบนะครับผมไม่รู้ว่าออกปีไหนนะครับพี่นะครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะข้างสตังค์นะครับอันนี้รายการที่34นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่นะจัดสร้างปี44นะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่เหรียญนี้เพิ่งจะได้เหรียญแรกนะพี่ นะครับมาต่อไปครับรายการที่35นะครับเป็นพระปางลีลานะครับเป็นพระปางลีลาเนื้อชินนะครับดูคาบ โอ้โหใครชอบพระกู่นี่ไม่ต้องพลาดเลยนะพี่นะ นี่นะครับดูนะ ดูคาบ แน่นๆเลยนะพี่นะความเก่าเนี่ย นี่แหละมนต์เสน่ห์พระบ้านนะพี่นะรายการนี้รายการที่35นะครับ มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่36นะครับ นี่เป็นพระ ไม่เอารายการพิเศษเอาธรรมดาแล้วกันพี่นะอันนี้เป็นพระยืนนะเป็นปกโพนะพี่ ด้านหลังนะครับเป็นสมเด็จโตนะครับวัดอินวิหารนะครับกทมนะครับรุ่นบูรณะโบสถ์นะครับปีพ.ศ. 2535นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะ นะครับเนื้อเงินนะครับพี่นะอันนี้นะครับกระซิบหน่อยนะครับเนื้อเงินนะพี่นะนะครับเอา200 บาทนะครับราคาเท่าเดียวเท่ากันหมดเลยนะพี่นะวันนี้พิเศษนะครับเลขสวยนะครับ EP ที่299นะพี่นะครับจัดไปเลยนะพี่นะนะครับอ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมด36รายการนะครับรายการละ200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับวัตถุมงคลนะครับใน EP นี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับได้24ชั่วโมงเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจใดๆทั้งนั้นทั้งสิ้นนะครับพี่นะนี่เลยเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KN 242535 หรือสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ EP ที่299นะครับรวยเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ